แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะคุ้มมากสุดคุ้มโอ้สุดคุ้มเลยนะเนี่ค่ะมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลยมาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตัวนี้จะคุ้มกว่าค่ะคุ้มกว่าเนาะดีใจมากที่มาเจอดีบุเอ่า คิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านๆมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอเจอดีบุญเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยเนาะมั่นใจมั่นใจเนาะโอเคค่ะให้คะแนนเต็มร้อยไปเลยโอ้โหเสพื่อนมากเลยขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้อ๋อเดินไม่ได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่พีพวันนะคะก็จะมาบอกว่าตอนที่นอนติดเตียงตอนที่ยังไม่เจอผลิตภัณฑ์บีบูลเนี่ยนอนติดเตียงมา2เดือนแล้วตอนที่เดินนะคะเดินกจะผิกแบบไหนนะคะเดี๋ยวให้พี่พีพะวันทําให้ดูนะคะตอนนอนเป็นยังไงคะพี่จะนอนแบบไหนอยู่คะพี่นอนท่านี้ทุกวันค่ะนอนท่านินน่งนอนไปด้านทุกวัน,นะนอน่ะเห็นคนอันนเี้ยก็เดิน เราก็เดินไม่ได้เราก็นอนมองอ่ะแล้วเวลาพี่ลุกขึ้นอ่ะขามันจะพับไปขามันจะพับไปคือพับลงไปเราเดินไม่ได้แขนขาอ่อนใช่ไหมแล้วเดินอ่ะพี่จะจับอย่างเงี้ยแล้วเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ้งทิ้งขามันจะเดินคือเราต้องเขย่งขาไปข้างเดินเดินแค่ห้องน้ำเนี่ยคะใช้แบบนไม่ได้แล้วอไปไม่ได้แล้วเดินเดี๋ยวลองเดินดูตอนที่เรายังได้ทานดิบเราเดินแบบไหนคะ ที่เดินหนีอะค่ะเวลาที้เห้องามาก็คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาใช่ไหมขาข้างนึงอ๋อค่ะถ้าเรายืนเป็นเท้ามันก็จะล้มทันทีเพราะมันจะโดนทับไปเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานดีบุลแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกนเลงค่ะที่เดินแรกเป็นเท้าขึ้นนะเอค่ะอย่างเราลุกขึ้นจากที่นอนเงี้ยเราลุกขึ้นมาลุกได้เลยเราเราไม่ต้องจับอย่างเงี้ยเราลุกขึ้นยืนได้เลยแล้วเดินได้เลยตอนนี้เดินได้แล้ว ใช่แล้วพี่ก็ออกมางกลได้เหมือนเดิมอณอ่ะออกาไได้เหมือนเดิมแล้วค่ะทานไปได้แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหมคะใช่ค่ะพี่ก็เริ่มเดินได้พี่ก็เลยลองออกมาไกลทั้งนึซึ่งอาการที่พี่เจ็บล้าวตามขาเนยมนหายไปหายไปแล้วนะคะกี่ไม่เป็นอะไรเยอ๋อตนเดิเดิลองเดินไม่วัยมึาจะบิีใดูได้ไหมคะเราเดินันี่เห็นไหมท่าเท้าเุดเดันมากๆเลยไม่เจ็บนะเจ็บไหมถ้าเจ็บเราจะเดินแบบนี้ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมถ้าเท้าพี่ไม่ไหวเจะพี่ถ้าเจ็บอืม ไม่ไหวไม่ไหวเลยนะเนี่ยนะคะจะเป็นหน้าตาของคนที่ทั้งผิวพรรณดีบูนแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนว่าหายปวดได้ก็กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขออกกำลังกายได้นะคะใครที่มีปัญหาไหล่ยาวนะคะลองเลยใช่ไหมคะคุณพี่สบายไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะใช่ไม่งั้นพี่คงขาออกเสปวดหัวเข่าข้างของข้างค่ะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะเดินเดินไม่ไหวอะค่ะเดินไม่ไหวเป็นระยะเวลามาปีกว่าแล้วปีกว่าแล้วแล้วใช้ชีวิตลําบากไหมคะลําบากมากค่ะการใช้ชีวิตแต่ละวันขึ้นบันไดเป็นยังไงบ้างคะพีี่มมมอาาาาากกรรปนไบ้งวด ต้องดึงตัวเองค่อยๆขึ้นมาเก้าทีละหน่อยแล้วหน่อยตายลาวใช่ไหมตายลาวขึ้นมาเลยค่ะเวลาขาลงก็ตายลาวลงบางทีก็กระถัดลงไปลำบากมากค่ะทรมานทรมานจริงๆมันมีอาการเสียวไหมคะเสียวหัวเข่าอ่ะเสียวแล้วก็ปวดถ้าเดินในเวลาเดินแล้วมันจะเสียวถ้านั่งห้อยขานานๆนี่มันจะตึงหรือยืนไม่ถึงห้านาทีนี่จะตึงทนไม่ไหวต้องนั่งนอนนอนอย่างเดียวจะนอนแล้วเคยไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ มีค่ะก็รักษากับโรงพยาบาลนะหมอก็ให้ยามาทานก็หมอจะนัดผ่าแต่เรายังไม่อยากผ่าก็ทะเลาะมักินยญาประคองมาพอดีมาเจอดีบูลนะ้วกทานยามาเรื่อยๆแล้วเคยไปนวดมาบ้างไหมคะเคยค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรานวดแล้วอ่ะก็ไม่ดีขึ้นค่ะไม่ดีขึ้นค่ะไม่ดีขึ้นเลยยังปกติปวดเหมือนเดิมกลับมาก็ปวดเหมือนเดิมค่ะแล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลนี้ได้ไงคะ ดูจากในเน็ตนะคะในเน็ตใช่ไหมคะในยูทูบเนาะก็เห็นช่องบุ๊กแล้วก็เอ่อทไมถึงตัดสินใจเลอกทานติดภันธุบุล่ะคะเพราะดูแล้วจากที่ที่ในในในรีวิวแต่ละรายเนี่ยเป็นอาการเหมือนเหมือนกันแล้วเขาแชร์ออกมาอาการเหมือนกันันเลยใช่ค่ะเราก็อยากจะลองดูบ้างอะค่ะว่าว่ามันจะเป็นอย่างที่ทางรีวิวพูดไหมทางที่ตัวแทนพูดไหมแล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะจริงค่ะจริงอย่างที่เขาพูดมากเลยค่ะอ๋อค่ะ จริงหายเลยคูดเรียกได้ว่าเราเชื่อเลยว่าสิ่งที่เขาทุกคนเขาพูดไปคือความจริงใช่ค่ะมั่นใจมากเลยค่ะดิ้งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลยค่ะได้ทานยิ่งมั่นใจหายจริงปวดจริงเดินได้ท่องไมเดินได้่องทุกวันนี้คือบันไดนี่คือแบบว่าไม่ต้องตายแล้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ทัศนีนะคะจะมาสาธิตว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนะคะลงบันไดมีความลําบากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวมาดูพี่เขาสาธิตกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ตอนที่เราปวดเข่าจะต้องเดินแบบนี้ใช่ไหมคะเราจะต้องไต่ราวอ่าแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรยื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยื้อบันไดไว้ใช่ไหมคะค่ะแล้วการตอนตอนที่ลงมันเสียวหัวเข่าไหมคะพี่เสียวเข่ามากเนาะอ๋อค่ะค่ะค่อยๆลงคือกว่าจะถึงก็คือใช้เวลาสักนิดนึงล่ะใช่ไหมอ๋อค่ะจ้ะอ่าเวลาขึ้นนะคะเป็นยังไง ต้องไต่ขึ้นนะคะค่ะทั้งปวดทั้งไต่ทั้งใช้พละกําลังใช่ไหมคะพี่เป็นแบบนี้มาก,กี่ปีะคะปีหนึ่งใช่ไหมป,ป,ปีกว่านะคะ,ะ,คะอ่านี่นะคะนี่เป็นการสาธิตนะคะว่าก่อนตอนที่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะพี่ทัศนีนะคะมีอาการทั้งปวดเขา่าแล้วก็ต้องไต่ราบันไดขึ้นไปอย่างนี้เลยอ่าหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนะคะ่ะเดี๋ยวพี่เขาจะทานเออเขาจะลงบันไดให้ดูนะคะว่ามีความคล่องตัวขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูนันเลยะคะ่ะ อ่าตอนนี้นะคะพี่เขาสามารถลงได้โดยไม่ต้องไต่แล้วนะคะแล้วเป็นยังไงปวดไหมไม่ปวดไม่ปวดแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับผลลัพธ์ถ้าเราปวดเราจะลงแบบนี้ได้ไหมพี่ไม่ได้แน่นอนนะคะอ่าแล้วขึ้นเลยนะคะเห็นไหมคะสุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะเห็นไหมคะเดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวดพี่เขาบอกว่าถ้าปวดจริงจะไม่สามารถเดินแบบดีได้โอ้โหนี่นะคะเป็นผลลัพธ์นะคะจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะแต่พอมารู้จักกับดีบูลก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซองก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดหลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขาก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่าตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้วก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจว่าปวดหลังล้าลงขาล้าสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปวดเกร็ง เกรงชาปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานานสิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามาก็ใช้แต่ฉีดยาแล้วก็กินยาฉีดยาในทุกสองอาทิตย์ค่ะทุกสองอาทิตย์นะคะทำไมถิดตัดสินใจเลือกทานีบูลนะคะเพราะว่าเห็น ไปสัมภาษณ์อยู่ยูทูบอ่ะก็บอกว่าเออดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลยก็เห็นว่าหลายๆคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานะค่ะที่วิศามิ์ดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะดีขึ้นครับดีขึ้นเนาะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานอ่ะเราให้ฟังนิดนึงค่ะมันดีขึ้นตั้งแต่ซองเท่าไหร่ประมาณซองที่ สองที่สองเท่านั้นเองหมายความว่าวันที่สองก็ดีขึ้นแล้วนะก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะหายไปเลยเราสัดาหตั้งแต่สองซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะจากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวดครับไม่ปวดแล้วไม่ปวดเนาะโอเคค่ะตอนนี้ค่ะมีความประทับใจอะไรกับผลพันธ์ดีบุญบ้างคะอ๋อพอกินแล้วไม่เห็นผลน่ะครับกินแล้วมันเห็นผลนะคะคุณแม่เอามีอาการปวดกี่ปีแล้วคะ มีมาแปดปีแล้วนะพอลูกแปดปีแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะอยากให้เราฟังนิดนึงว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้างนอกจากเข่ากุบกับแล้วมันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะของแม่แล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะขึ้นมาอสลักเพชรอ่ะอ๋อค่ะนั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับหลับตื่นคือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะแล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกมันลำบากมากเวลาลุกี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างงี้ล่ะค่ะเนี่ยจะค่อยๆค่อยๆลุกเออพยุงพยุงเพอเราลุกได้ไปสักพักหนึ่งก็เดินง่ายแล้วแบบเนี้ยมันตึงตึงแล้วก็ปวด แล้วก็ดังกรึบกับกึบกับนาะคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนี้ได้ไงคะของปูน้องปุ๊กนี่แหละแล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับปุ๊กล่ะคะก็ก็อยากลองดูลูกเพราะว่าทรมานมากเลยเป็นทรมานมากเห็นแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนอ่ะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะก็เลยตัดสินใจเลือกสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น บุกสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจเนาะก็เลยมั่นใจค่ะแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะซองที่3ดีขึ้นเยอะเลยซองที่3นะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่แค่ทานแค่3าก่อ3ซองค่ะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะก็ ลูกง่ายเดินง่ายอ่าแล้วก็หายปวดนะลูกหายปวดแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงดีขึ้นมากเลยลหละอออดีขึ้นมากแล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะเข่าตึงตอนนี้นะจากอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเรางออะไรนะให้คุณแม่ลองงองอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่โอ้จะเป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแต้องยกต้องช่วยมช่วยพยุงก็ก่อนสักสามหรือสี่ครั้งน่ะค่ะถึงจะถึงจะว่าเออ ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้สบายมากโอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนนี้ไปได้ใช่ไหมคะไปได้เดินได้ไหวขึ้นเดินไหวได้คล่องขึ้นใช่ค่ะให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลยลุกได้อย่างรวดเร็วเลยโอ้โหนี่ค่ะผลลั์สุดยอดมากๆเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนอี้ยวตัวใช่ตอลุกได้นี่คือใช้เวลานานมากใช่ะหคะน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละอ๋อน้าตาบิดเบี้ยวนะคะแล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าขอาคุณแม่่เ้้าองนนํีย ถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะลูกยากแล้วก็หาที่ดึงหาอะไรก็บอกลูกค้าไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะยายลูกยากอยู่ลูกรอแป๊บนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลูกได้เลยโอ้ยลูกได้เลยกาตันตีว่าตัวนี้ดีจริงดีค่ะถ้าสําหรับดิฉันกินนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะเขาแล้วกระดังกึกลาบแล้วก็เส้นใต้เส้นใต้ขาพับอ่ะ มันมันจะแข็งแล้วมันมันก็จะตึงถ้าถ้าถ้าลูกค้าถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะขอเชิญเลยนะคะขอเชิญเอาไปทานนะคะวันนี้นะคะพวกอยู่กับเคสพี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ทักเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะแล้วดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อที่ไรคะกัญจนาค่ะที่กัญจนาเนาะผมสมพานตับฤทธิครับพี่สมพานเนาะอ๋อทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะพี่สาวค่ะพี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเหรอประมาณ2ปี2ปีนะคะแล้วก็เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานตัวผลิตริปัทดีบูนตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานเล่าฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะเอ่อมีอาการปวดยังไงบ้างคะก่อนทานมีอาการปวด ปวดเข่านะครับเขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อมปวดเข่าแล้วก็เล้าลงขาถึงเอวนะครับก็เลยดูทางย t u b e ก็ได้สั่งเรียกันตีบูลมากินเห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลาบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่ค่อยๆลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันปิดครับแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็ณะนแล้วก็เหมือนหลังแข็ง อ๋อค่ะอ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าเอเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะยกขามาเพื่อไข่ห่างได้ใช่ครับคือลักษณะนี้ครับคือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะผมค่อยๆลองลองดูนี่ครับค่ะมันตึงต้องรีบรีบปล่อยขึ้นห้าวิแค่นั้นมันเป็นยังไงคะอาการปวดมากปวดมันแล้วตึงแล้วมันเล้าที่หลังอ๋อเล้าถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนนะคะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ อาการที่หน้าขาตึงค่ะที่เล้าลงขามาเอวสามกล่องครับสามกล่องอาการเหล่านั้นหายหายเลยแต่ทุกวันนี้คือสามารถที่จะไข้ห้างได้ปะกติได้ปะกติเห็นพี่ะะสัภา์บอกว่าอะวิะ่งได้ด้วยใช่ไหมคะได้วิ่งได้ด้วยวิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากมากพ<ช>อตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาวก็เลยบอกต่อพี่สาวอ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนําพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ มีอาการปวดเข่าค่ะแล้วก็ปวดบันเอวเวลาเรานั่งซักผ้านานๆนนเนี่ยเวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ยเราต้องตั้งหลักก่อนครับเพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะเวลาขึ้นกระดนี้ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแป๊บๆอะ,ค,ะค่ะอืมค่ะทรมานมากทรมานมากมามาก็เราให้ที่สำคั์ฟังแล้วที่สำคัญก็แนะนำค่ะแนะนาค่ะก็ลองกินดูแต่ว่าเห็นผลนี่ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่ามันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะเราได้โทรไปหาเขาไหมคะ โทรบอกค่ะโทรเล่าอาการให้ฟังค่ะอ๋อแล้วที่สมพันธ์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรยงเงี้ยก่ะบอกอดีใจครับพี่พี่ด้วยคืออาการที่เคยเป็นอ่ะตรมาญมากผมรู้อเหมือนกับที่แกเล่าให้ฟังก็เลยแนะนำไปกินพอได้ยินอย่างวนี้ก็ดีใจดีใจมากๆเลยครับก็เรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน เกิดจากที่ที่สุพันธทานก่อนแล้วก็มีการแนะนําพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนําสินค้าให้แฟนทานด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ,ะ,ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดกันหายปวดใช้ชีวิตได้ก็เพราะว่าแกเดินแกเดินเยอะ,ะเดินทํางานค่ะ เดินเยอะนทางานเนาะก็เรียกได้ดว่าถ้าถามความทับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ้ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวเนี้ค่ะมันช่วยอาการไขข้อเสื่อมกระดูกปวดเข่าตัวนี้ได้ก็สําหรับปฏิพัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่ยครับตามที่เคยเคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดูความประทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับครับผมสำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูดูคลิปนี้แล้วก็สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเราดูแลเองครับดีที่สุดครับให<ค>้ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับน่ารักมากๆนะคะนี่ก็เป็นการการ,การันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กัญจนนาค่ะเ,ออเล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนิดนึงนะคะค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบุลนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวดปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบุญนะคะของเขาดีจริงๆค่ะปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะจริงๆก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเข่าอ๋อหัวเข่าเราแขนซอนนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวมหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลยแล้วก็เดินลาบากเดินลาบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ รู้สึก7สามปีเป็นมาสปีเนอะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะทรมานมากแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้วมาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนอะมันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผ่าไหมก็ก็เมื่อบดปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทําเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่ก็เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวันให้ลุงมาทีนี้ก็ใบนัดผมก็ ือไว้ไม่ไม่กล้า<ช>ออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นกลัวจะถึงวันป่า,าก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่าจะเพิ่ง่านนะ,ะถึงเ,เลยมาหาปิตพันธ์นี้กินเลยมาเจอ<ม>ดีบุญแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็ะะรู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าเพราะว่าเคยกินการอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ ขอซองที่สามซองที่สี่เอ๊ปวดกับแฟน่ะทำไมมันไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบๆอ๋อมาลุ้นอ่าสามซองแรกการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงนาคะค่ะก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคโทรไปหาคุณปุ๊กว่ามันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนับคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมีห้าซองเนาะเออใช่จริงจริงด้วยโอใช่จริงด้วยขอเจห้าซองเออดีขึ้นทีนี้ก็เหลือปวด ปวดนิดๆข้างในอ่ะพอเนี่ยสองสองที่สามกำลังกินอยู่อกองที่สามว่างงกินเหลือเหลืออยู่สองซองปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้วโอ้โหปวดรักสุดยอดมากๆเลยเนาะก็เห็นว่าพี่ถ่ยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวดีบุลไปแล้วดีบุญผงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ช่วยใช่ไหมขึ้นบันไดขึ้นตึกอเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้ว ลองลงขึ้นตึกสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ดีนี่ขึ้นได้เนาะขึ้นได้สบายเห็นไหมคะเมื่อก่อนขึ้นแบบทรมาต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันไดตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายไม่ต้องแล้วปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะเจอนานี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจผมหมดเลยมันเกิดตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อ ที่ละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตอนนี้จะคุ้มกว่าค่ะคุ้มกว่าเนาะครับดีใจมากที่มาเจอดีบูนเ่ะคิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านๆมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอเจอดีบุญเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยนะคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยค่ะครับคือผมปวดประมาณสองเดือนผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมค่ะครับเข่าเสื่อมวันนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเาไว้ทดลองนุ่นทดลองนี่เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับไปนวดบ้างไปนวดบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะแล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูญจากช่องทางไหนคะช่องทาง อ่า YouTube เนี่ยครับ YouTube เนอะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะคือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกแล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆทานเรื่อยๆแล้วก็พอจนครบก็หายเลยห้าชุดหนึ่ง กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดบแบบปิดทิ้งเลยหายแน่นอนหายแน่นอนนะคะหายหายหายร้อยเปอร์เซ็นตะ์โอ้โหสุดยอดมากเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะแล้ว้าถามความประทับใจ่ะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า,าให้คุณภาพเนี่ยถ้าให้มาร้อยผงก็ให้เต็มร้อยอะครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทําอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วค,ครับนะครับก็ในเมื่อทานดีบุนแล้วดีขึ้นนะครับก็ถือว่าอยากจะ,ะสร้างคุณภาพก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบุลกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักสีเป็นประกันนะครับ <laughs> ครับไม่ไม่มีไม่มีไม่มีแบบว่าผมว่าอะไรเลยคล้ายๆนะ้สปอนเซอร์อะ นิดเดียวค่ะมั่นใจได้เลยนะคะ,คะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อประเข่าเราจะชมนะคะ,ะ,คะพี่เราจะทานแล้วนะคะนี่เลยค่ะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะไม่มีกลิ่นเลยทานเข้าไปแล้วนะคะก็ชงทานกับน้ำเปล่าประมาณขึ้นแก้วนะคะแล้วก็คนให้ให้ตัวยาละลายนิดนึงนะคะทุก่านพิจิตริน หมดแล้วนะคะ,าคะทานง่ายครับทานง่ายทานง่ายนะคะคุณลุงก็คอนเฟิร์มนะคะว่าผลิตพันธุบุญทานง่ายแล้วก็ฟื้นฟูนกับอาการปวดเข่าได้จริงๆนะคะครับจริงๆครับจริงๆเพราะว่าผมก็หายดีแล้วนี่ก็เลเตรียมแผนจะไปเที่ยวกันแล้วโอ้โห <laughs> ทานง่ายใช่ไหมคะพี่บุญ ง่าย่ายเนาะไม่มีกลิ่นเนาะไม่ขมไม่ไม่เปรี้อนไม่อะไรเลยกินอ่าเนี่ยค่ะพี่บุตรก็ยืนยันว่าทานง่ายนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาไขข้อเสื่อมนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าตัวดีบุลนะคะทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะแล้วก็ทานเพียงแค่วันละหนึ่งซองหลังอาหารเช้าเท่านั้นนะคะพี่บุตรเนี่ยทานแค่เพียงแค่สองกองเองเนาะเคยเป็นหนักม,มากๆก,ก็ยังดีขึ้นเลยนะคะค่ะก็ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะก็อย่าลืมให้ดีบุลดูแลคุณนะคะ ผลับชัดเจนมากๆานะคะนี่ค่ะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนี่ค่ะพี่บุตรทานลงไปแล้วนะคะคอนเฟิร์มว่าง่ายครับเด็ดจริงๆไม่เฟื่อนไม่ขมชงทานกับน้ําเปล่าประมาณครึ่งแก้วแล้วก็คนเนาะค่ะค่ะเป็นยังไงบ้างคะรสชาติทานง่ายไหมคะง่ายค่ะทานง่ายเนาะไม่ออกกลิ่นไม่ออกกลิ่นไออะไรเลยแค่กลิ่นแบบเหมือนน้ำส้มนิดๆหใน่อยนนี่นะค่ะนะพี่บัวผัดก็ยืนยันแล้วเนาะว่าดีบูนะคะทานง่ายเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่า ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าเนี่ยดีบูลช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะนี่เลยนะคะหมดแล้วในช่วงปีพุทธศักราช2543ถึง25 2553องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อผู้ป่วยด้ยวยโรคดังกล่าวอายุเฉลี่ยอยู่ที่40 60ปีมีสถิติผู้ป่วยด้ยวยโรคข้อเสื่อมถึง50ดีบูล เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูงผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์นเอฟพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้อ,อเส็บได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุพิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลักปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควัวให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูลประกอบด้วยไพบาร์เอ็กทรัซ์ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e, ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่อววัยวะต่างๆในร่างกายนอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เชอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่รงตัวของดีบูลทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบรอบข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นจากการสำรวจในประเทศไทยประชากรจำนวนถึง10ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพุ่นโดย80%เปอร์เซ็น์เป็นเพศหญิงประชากรอีก34ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบางโดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมโรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยโรคข้อเส่อมโรคก,กระดูกพรุนโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนิ้วล็อกอาการปวดเมื่อยตามข้อผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูงนักกีฬาอาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานานผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอคือ1 0 0 0 0ถึง1,500มิลลิกรัมต่อวันเพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูลจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา